สวัสดีครับผม สวัสดีกันสายสายวันศุกร์ที่ สี่ มิถุนายนนะครับ จากช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางไต้หวันส่งท้ายประจำวันศุกร์นี้นะครับ สัปดาห์นี้ครับ ไต้หวันเดิน ไต้หวันเดินมา สอง วัน เมื่อวานก็หลุดนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ยังเจาะไม่มานะ ขาลูด <laughs> มาแต่ลูดนะครับ สำหรับคนชอบเล่นไต้หวันต้องพิจารณาดีๆนะครับ ถ้ามันไม่เดินไม่ต้องไปตะบี้ตะบันเล่นนะครับ ไปเล่นหุ้นที่มันเดินนะครับ โอเคครับ แต่เข้ามารับชมได้ไม่เป็นไรครับ สำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ กรณีมีโฆษณาครับรบกวนอย่ากดข้ามเนาะ โอเคครับ ไต้หวันประจำวันศุกร์ที่สี่นะครับ ไต้หวันเด่นแปดครับ <coughs> เด่นแปดรองศูนย์ เน้นไปที่แปดครับ ศูนย์แปด หนึ่งแปด สามแปด หกแปด เจ็ดแปด แล้วก็เบิ้ลแปดแปดครับผม ร้อยมัดศูนย์เข้าไปครับ มัดศูนย์เข้าไปเนาะ ก็เหมือนลากแปดศูนย์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงลองพิจารณาดูดีๆ ดีๆก่อนที่จะตามนะครับ นะครับ ก็ไม่รู้เลขออกอะไรเหมือนกัน แต่ถ้าจะลุ้นกัน ไปลุ้นตอนเที่ยง สามสิบสี่ นาทีครับ รอหุ้นปิดตลาดครับ รู้เลยว่าเลขออกอะไรเนาะ ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นไต้หวันครับ ก็ด้วยความปรารถนาดีครับ ถ้าได้หุ้นอื่นแล้ว ไม่ต้องเล่นก็ได้ไต้หวันนะครับ มันยังไม่เดินนะครับ สำหรับคนรักเล่นจริงๆก็เล่นไปเบาๆแล้วกันนะ แต่มันวันนี้หุ้นมีหลากหลายมากอ่ะ ไปเลือกหุ้นที่มันเดินก่อนนะครับ ที่จะเล่นนะครับ เนาะ โอเคครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ แต่ไม่ได้หมายความไม่ให้เล่นนะครับ ก็คือถ้าเล่นก็เล่นเบาๆแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม รวยๆทุกท่านครับ